สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์ มองอย่างไทย เขียนโดยคุณปิยะเนตรวิเชียรมานำเสนอครับ กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นความจำเป็นของชาติ การอยู่ร่วมกันของหมู่คนจำนวนมากซึ่งในที่สุดก็เรียกว่าชาตินั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีกฎระเบียบ ซึ่งเปรียบเสมือนกติกาของสังคม ในการที่จะทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นสุข ผู้ที่ไม่ก่อปัญหาอะไรให้เกิดขึ้นก็จะไม่ถูกบังคับใช้กฎระเบียบซึ่งต้องมีบทลงโทษ แต่หากผู้ใดที่ก่อปัญหาและทำให้สังคมกระทบกระเทือนเกิดความเดือดร้อนเสียหายก็จะต้องถูกลงโทษตามกฎระเบียบที่บัญญัติไว้ที่เรียกว่ากฎหมาย กฎหมายของไทยมีมาตั้งแต่เริ่มอาณาจักรอยุธยา ในสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทอง โดยกฎหมายลงโทษนั้นอยู่ในกฎหมายลักษณะอาญาหลวงพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ได้มีกฎหมายลักษณะอาญาขบฏศึกเพื่อป้องกันปกป้องและคุ้มครองพระมหากษัตริย์ ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ปรับปรุงกฎหมายเก่าและเกิดเป็นกฎหมายที่เรียกว่าตราสามดวง จะเห็นได้ว่ากฎหมายเดิมที่เกี่ยวกับคดีอาญานั้นได้ถูกใช้มาเป็นระยะเวลายาวนานกว่าห้าร้อยปี โดยถูกยกเลิกไปเพื่อออกเป็นแนวกฎหมายใหม่ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราชแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ จุดมุ่งหมายและเนื้อหาของกฎหมายอาญาในอดีต จะเน้นความเด็ดขาดรุนแรงเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างสำหรับผู้ที่คิดร้ายต่อแผ่นดินหรือองค์พระมหากษัตริย์ ซึ่งบางครั้งก็เป็นขุนนางหรือข้าราชการที่อยู่ใกล้ชิด เนื่องจากบุคคลเหล่านั้นจะมีไพร่พลในสังกัดและอาจจะมีอำนาจต่อรองได้ บทลงโทษจึงต้องเป็นอำนาจศักดิ์สิทธิ์ที่ถือว่าเป็นการป้องปรามผู้ที่คิดเหิมเกริมต่อราชบัลลังก์ กฎหมายตราสามดวงเกี่ยวกับคดีอาญาถูกกำหนดไว้เป็นสองส่วน ส่วนแรกคือโทษแปดสถานและอีกส่วนหนึ่งคือโทษกบฏศึกสามสิบสองประการ โทษแปดสถานที่อยู่ในกฎหมายพระอัยการอาญาหลวงนั้น มีไว้สำหรับผู้ที่ละเมิดต่อพระราชโองการหรือพระราชบัญญัติของพระเจ้าอยู่หัว โดยมีการกำหนดไว้สิบมาตรา เป็นการระบุความผิดจากการกระทำที่ไม่สมควรต่อองค์พระเจ้าแผ่นดิน และล่วงละเมิดพระราชอาญา เช่น หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ทำตัวเทียมเจ้า การทุจริต และประพฤติมิชอบ โทษที่ระบุไว้นั้นมีตั้งแต่ต่ำสุดคือการภาคทัณฑ์จนกระทั่งสูงสุดคือโทษประหาร โดยมีรายละเอียดการลงโทษดังนี้ สถานหนึ่งให้ฆ่าผู้ร้ายนั้นเสีย สถานหนึ่งให้ตัดตีนตัดมือแล้วประจาน สถานหนึ่งให้ทวนหรือเฆี่ยนด้วยลวดหนังไม้หวายห้าสิบที สถานหนึ่งให้จำไว้แล้วเอาตัวลงเกี่ยวหญ้าช้าง สถานหนึ่งให้ไหมจตุรคูณปรับสี่เท่าแล้วเอาตัวลงเป็นไพร่ สถานหนึ่งให้ไหมตรีคูณ สถานหนึ่งให้ไหมทวิคูณ สถานหนึ่งให้ไหมลาหนึ่ง การระบุความหนักเบาของโทษย่อมขึ้นอยู่กับความผิดที่ได้กระทำไป โดยกฎหมายกำหนดให้ใช้วิธีสถานใดสถานหนึ่งเท่านั้น กฎหมายตราสามดวงนี้ได้มองลึกเข้าไปในสันดานของผู้กระทำผิด โดยกำหนดกฎเกณฑ์การลดหย่อนไว้ว่า ถ้าเป็นทหารเลว ทหารฝึกหัดแล้วก็ทำผิดครั้งแรก ให้ภาคทัณฑ์ไว้ก่อนได้ เพราะถือว่ายังไม่รู้ระเบียบราชการดีพอ ซึ่งส่วนใหญ่ทหารใหม่คือชาวไร่ชาวนาที่ถูกเกณฑ์มา ส่วนทหารที่ยศสูงขึ้นถือว่าได้รู้กฎระเบียบแล้ว แต่ยังทำผิดอีก ก็จะมีการละเว้นโทษที่ต่างกัน ซึ่งยังแสดงให้เห็นถึงความยุติธรรมในกฎหมายที่ให้โอกาสผู้น้อยที่กระทำผิดไป ให้ได้รับการตักเตือนก่อน แต่สำหรับผู้ใหญ่ที่รู้ระเบียบแล้ว อันนี้จะไม่ยอมให้ภาคทัณฑ์ ส่วนโทษกบฏศึก สามสิบสอง ประการ ได้กำหนดไว้สำหรับผู้ที่ทำรัฐประหาร รวมถึงผู้ที่ก่อความไม่สงบเรียบร้อยในแผ่นดินด้วย ในกฎหมายตราสามดวง เรียกกฎหมายนี้ว่า พระอัยการกบฏศึก โดยรวมเอาโทษกับผู้ที่คิดร้ายต่อพระเจ้าแผ่นดิน ปล้นเผาพระนคร ฆ่าพระ เผาโบสถ์วิหาร ปล้นฆ่าทารุณเด็ก เป็นความผิดที่สร้างความไม่สงบในแผ่นดินทั้งสิ้น ระบุโทษไว้ ยี่สิบเอ็ด ประการ เมื่อเอาโทษ ยี่สิบเอ็ด ประการนี้ไปเทียบกับโทษ แปด สถาน จะบอกได้ว่าโทษ ยี่สิบเอ็ด ประการนั้น เป็นการลงโทษซึ่งเป็นภาพของความโหดร้ายชัดเจน เช่น ให้ต่อยกระบาลศีรษะเลิกออกเสีย แล้วเอาครีมคีบก้อนเหล็กแดงใหญ่ใส่ลง ให้มันสมองศีรษะพุ่งฟูขึ้น ดังหม้อเคี่ยวน้ำส้มผะอูม ให้ตัดแต่หนังชำระเบื้องหน้า ถึงไพรปากเบื้องบนทั้งสองข้างเป็นกำหนด ถึงหมากหูทั้งสองข้างเป็นกำหนด ถึงเกลียวคอชายผมเบื้องหลังเป็นกำหนด แล้วเทมุ่นกระหมวดผมเข้าทั้งสิ้น เอาท่อนไม้สอดเข้าข้างละคนโยกถอน คลอนสัน เพิกหนังทั้งผมนั้นออกเสีย แล้วเอากรวดทรายหยาบขัดกระบาลศีรษะชำระให้ขาวเหมือนพันสีสัง ให้เอาขอเกี่ยวปากให้อ้าไว้ แล้วตามประทีปไว้ในปาก ในยะหนึ่งเอาปากสิวอันคมนั้นแสวผ่าปากจนหมวกหูทั้งสองข้าง แล้วเอาขอเกี่ยวให้อ้าปากไว้ให้โลหิตไหลออกเต็มปาก ซึ่งเป็นโทษที่รุนแรงเป็นอย่างมาก ส่วนโทษสถานเบาในกรณีกบฏนี้ก็มีอาทิ ให้ตีด้วยไม้กระบองสั้นหรือไม้กระบองยาว ให้ทวนด้วยไม้หวายทางหนาม จะเห็นว่าเมื่อเปรียบเทียบกับการสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์หรือการตัดหัว โทษ ยี่สิบเอ็ด สถานนี้เป็นความโหดร้ายที่เทียบกันไม่ได้เลย และยังมีลักษณะโทษอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่า ทวดึงสกรรม สามสิบสอง ประการ เป็นโทษสำหรับผู้กระทำผิดพระราชอาญาเป็นโจรลักทรัพย์ทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน โดยมีการลงโทษอาทิ ให้ทวนด้วยหวาย ให้ตัดนิ้วมือ โทษสูงสุดคือตัดศีรษะ หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ได้มีการปรับปรุงกฎหมายจำนวนมาก ให้สอดคล้องกับบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ รวมทั้งการปรับปรุงกฎหมายอาญา แต่ก็ยังคงให้ความสำคัญกับการคุ้มครองพระมหากษัตริย์ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ว่า ผู้ใดหมิ่นประมาท ดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้าย พระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ จะเห็นได้ว่าหากนำกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไปเปรียบเทียบกับกฎหมายอาญาในอดีต ที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองพระมหากษัตริย์และสถาบันนั้น จะแตกต่างกันอย่างมากมายในความรุนแรงของบทลงโทษ การที่พรรคการเมือง นักการเมือง หรือคนบางกลุ่ม พยายามเรียกร้องที่จะแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยอ้างถึงสิทธิและเสรีภาพของผู้ที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตยว่าต้องเท่าเทียมกัน โดยไม่ให้ความสำคัญกับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ยังเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนส่วนใหญ่ทั้งประเทศ จึงเป็นเรื่องที่ผิดปกติวิสัย บทลงโทษต่างๆที่เขียนไว้ในกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จะมิได้ถูกนำมาใช้เลยหากไม่มีใครผู้ใดได้กระทำผิดที่โยงไปถึงมาตราดังกล่าว ซึ่งคดีความที่เกิดขึ้นขณะนี้บอกได้เลยว่าเป็นความตั้งใจที่จะกระทำผิดซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เพราะบ้านเมืองใดก็ตามก็ต้องมีกฎหมายที่ให้ความคุ้มครองพระมหากษัตริย์หรือผู้นำสูงสุดของประเทศ ขณะนี้นอกจากความพยายามของพรรคการเมืองบางพรรคในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยมุ่งเน้นที่จะยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือปรับเปลี่ยนเนื้อหาของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก็ยังมีความพยายามที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมแก่ผู้ที่กระทำผิดในคดีที่เกี่ยวกับความขัดแย้งทางการเมืองโดยอ้างว่าเพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีของสังคมไทยซึ่งรวมคดีของผู้ที่ทำผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งเป็นการกระทำผิดโดยจงใจและเจตนาด้วย หากสภาได้ลงมติผ่านความเห็นชอบในเรื่องดังกล่าว โดยนิรโทษกรรมให้ผู้กระทำผิดในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยคงเป็นเรื่องที่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่อาจจะยอมรับได้ อันอาจนำมาซึ่งความไม่สงบของบ้านเมืองรัฐบาลจึงต้องตระหนักในเรื่องนี้ให้มากโดยยึดเอาประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญและต้องเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดไป ปิยะ เนตรวิเชียร ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ